ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
หยิบกล้องส่องพระวันนี้ เราจะรวบรวมนำเรื่องราวของหลักการพิจารณาพระเครื่อง และวัตถุมงคลยอดนิยมรุ่นต่างๆ มานำเสนอให้ได้รับชมกันอีกครั้ง ว่าจะมีหลักการพิจารณาจุดตำหนิต่างๆอย่างไร ซึ่งจะมีพระเครื่องและวัตถุมงคลรุ่นไหนกันบ้าง ไปติดตามรับชมกันครับ
นะครับพระที่ท่านเห็นอยู่นะครับอันนี้คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ หยิบพระสมเด็จขึ้นมาสิ่งแรกที่ดูนะครับดูนะครับ เส้นพิมพ์เนี่ยคมชัดมากเส้นพิมพ์เนี่ยนะครับเป็นเส้นแบบคมชัดนะครับ หน้าพระนะครับหน้าพระเนี่ยเราจะสังเกตง่ายๆเกศของพระเนี่ยครับจะสะบัดไปด้าน นะครับด้านซ้ายมือขององค์พระหรือขวามือของจอนะครับนิดนึงจะจะสะบัดไปนิดนึงเอียงไปนิดนึง นะครับ อ่าล่องนะครับล่องหน้านะครับล่องหน้ามีความลึกตรงนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าช่วงคอนะครับจะเป็นเส้นสันคมนะครับช่วงแขน นะครับช่วงแขนการวางแขน การวางแขนเนี่ยนะครับถ้าเราจำพิมพ์แม่นเนี่ยการวางแขนเนี่ยสำคัญ นะครับผมบอกทุกครั้งว่าสมเด็จนะครับฝั่งนี้นะครับจะดูนะฝั่งนี้จะใหญ่แต่ตื้นฝั่งนี้จะดู เล็กแต่ลึกเห็นไหมครับเล็กแต่ลึกนะครับ แล้วในนี้นะครับลองเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะตรงนี้จะมีคล้ายๆเนื้อติ่งๆเล็กๆนะครับแล้วตรงนี้นะครับมือ นะครับมือนี่เขาบอกอยู่แล้วสมเด็จมือแขนกิ่ว เห็นไหมครับนิดนึงนะครับนิดนึงไม่เยอะนะครับไม่เยอะ นะครับ เส้นใต้ฐานเห็นไหมครับขึ้นชัดเจนนะครับอ่าอันนี้คือเขาเรียกว่าทรงพิมพ์ก่อนนะครับอันนี้ทรงพิมพ์ทรงพิมพ์ที่ถูกต้องจะเป็นอย่างนี้นะครับทรงพิมพ์ทรงทรงพิมพ์ที่ถูกต้องจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับอ่ะพอคุณดูทรงพิมพ์แล้วนะครับอ่าเพื่อนๆดูทรงพิมพ์ถูกต้องแล้วนะครับอ่าทรงพิมพ์ก็คือเริ่มจากองค์พระเริ่มจากซุ้มนะครับเริ่มจากฐานอ่ะฐานเนี่ยครับฐานเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วนะครับถ้านะครับองค์ไหนสวยๆเห็นไหมมีเส้นซ้อนเล็กๆนะลางๆเห็นไหม ลางๆเห็นไหม ลางๆนี่ก็ลางๆเห็นไหมครับมีเส้นซ้อนนะครับ อ่ะพอดูพิมพ์เสร็จแล้วเราก็ต้องดูอะไรดูเนื้อนะครับดูเนื้อ ดูหลังนะครับสมเด็จนี่ต้องหลังด้วยนะครับ หลังนะครับถ้าหยิบมาเนี่ยหลังเนี่ยสไตล์เนี้ยเนี่ยอันนี้มันมีรอยซ่อมเห็นไหมครับแต่ถ้าหลังหยิบมานะครับเนี่ยดูจากมุมเห็นไหม นะครับปีปีแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเป็นรอยหดตัวของเนื้อพระเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับโอกาสแท้สูงเลยนะครับแล้วพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จเนี่ยจะตัดตรงนะครับจะตัดตรงนะครับสับตอกแบบตรงนะครับแล้วก็จะมีรอยรูๆนะครับก็คือแบบรอยหดตัวของเนื้อ นะพวกนี้คือรอยหดตัวของเนื้ออ่าเดี๋ยวให้ส่องดูหน้าพิมพ์ก่อนนะครับ อ่ะ เวลาส่องนะครับเวลาส่องท่านส่องไป โฟกัสไปที่ใบหน้า เห็นไหมครับโอ้โหเป็นไง นะครับ เป็นอ่าต้องบอกว่าตรงหน้าเนี่ยตูมตูมนะครับหน้าเนี่ยตูมตูมนูนตูมนะครับ อ่ามีคอนะครับมี เส้นคอนะครับเกศเห็นไหมเกศจะสะบัดนิดๆนะครับนิดๆนะครับสะบัดบางๆนะครับ อ่านะครับ อ่าในแขนนะครับที่ผมบอกไปนะครับข้างนี้ ข้างนี้จะใหญ่แต่ตื้นข้างนี้จะเล็กแต่ลึกนะครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่เจาะแบบเจาะแบบโอ้โหไม่เคยต้องบอกไม่มีใครมาเจาะให้ท่านดูอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ อ่า แล้วเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเอเนื้อแบบตุบตับเลยนะครับ มีเห็นรอยหดตัวของพระนะครับ อ่าเส้นซ้อนลางๆใต้ฐานเห็นไหมครับเส้นซ้อน นะครับใต้ฐานนะครับเส้นซ้อนเห็นไหมครับแขนกิ่วเห็นไหมเห็นแขนกิ่วปืดๆตรงนี้จะเป็นปืดๆไปกิ่วๆปืดๆนะครับ อ่าเส้นซ้อนในฐาน นะ นะครับรอยหดตัวของเนื้อนะครับของมวลสาร นะครับอ่าเห็นไหม นะครับเส้นพิมพ์นะครับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยจะเหลือเส้นกรอบพิมพ์เส้นบังคับพิมพ์ตรงนี้ นะครับอ่าฝั่งนี้เยอะบ้างฝั่งนี้ก็มีบ้างแต่ไม่เยอะนะครับฝั่งนี้อาจจะเยอะกว่าหน่อยอันนี้จะน้อยกว่านิดแล้วแต่นะครับแล้วแต่การขยับตัดนะครับ แล้วแต่นะครับแต่ดูเส้นพิมพ์นะครับคมชัด นะครับขนาดพระผ่านมาเป็นร้อยปีนะครับพระผ่านมาเป็นร้อยปีเห็นไหม เส้นพิมพ์คมชัดนะครับ อ่าคมชัดเห็นไหมครับ คมชัดนะครับโอ้โหเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึง นะครับ อ่ะเสร็จปุ๊บนะครับ ผมจากที่ผมสัมผัสพระสมเด็จนะ ผมเข้าใจว่านะครับในซุ้มเนี่ยนะครับในซุ้มตรงนี้นะครับในซุ้มเนี่ยนะครับ มันจะมีเส้นซ้อนเล็กๆนิดๆนะครับไม่เยอะนะครับนิดๆนะครับเส้นซ้อนเล็กๆส่วนมากเวลาส่องแล้วมีทุกองค์เลยนะครับมีทุกองค์เลย เล็กๆนะครับไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับอ่าฝั่งนี้ก็มีครับ เห็นไหมครับเส้นซ้อนเล็กๆใต้ขอบเล็กๆนะครับ บางๆต้องสังเกตดีๆต้องส่องนะครับ ต้องได้ส่อง แล้วพระสมเด็จนะเนื้อจะเป็นก้อนๆนะครับแล้วอย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ยตรงตรงนี้นะครับรอยมวลสารที่มันหดตัวพวกนี้ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย หดตัว นะครับเรื่องเนื่องจากเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อเก่ากับเนื้อใหม่เนี่ยนะครับอย่างเงี้ย หดตัวเห็นไหมครับอ่าหดตัวนะครับ เนื้อเก่ากับเนื้อใหม่ต้องบอกว่าอ่าสมเด็จท่านเอาพระนะครับพระที่อย่างเช่นพระซุ้มกอนะครับเป็นเนื้อเอกในการที่จะมาผสมในเนื้อเพราะเพราะท่าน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 เป็นท่านเป็นแม่ท่านเป็นคนกำแพงเพชรนะครับท่านเวลาท่านกลับไปหาโยมแม่นะท่านก็เอาเนื้อมวลสารนะครับ ที่มันนะครับชำรุดหักเสีย มาตำรวมนะครับมันก็จะเกิดเม็ดแดงๆนะครับมีเม็ดมวลสารต่างๆนะครับอ่าต่างๆที่ท่านได้มาแล้วก็มีผงหลักๆของท่านที่ท่านผงอิทธิเจผงมหาราชอะไรต่างๆที่ท่านทำขึ้นมานะครับเนื้อมันก็เลยจะแบบเข้มข้นนะครับวัดระฆังในเนื้อจะเข้มข้นเห็นไหมครับ มันก็จะมีรอยยุบยุบอ่ารอยแบบว่าเป็นโพรงนิดๆหน่อยๆนะครับคือด้วย ด้วยความอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างขวาอย่างที่ผมกำลังโฟกัสเนี่ย นะครับด้วยด้วยอายุอานามเนาะแล้วพระองค์นี้มีพระมีการลงรัก นะเห็นไหมลอกรักออกเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม ก็จะมีเนื้อ เหี่ยวหลุดนะครับ อ่ารอยหลุดของมวลสารนะครับด้วยการผ่านการเวลา นะครับรอยแยกตัวต่างๆนะครับ สนิมนะครับสนิมของเนื้อพระที่มันเกิดขึ้นนะเมื่อผ่านการเวลา เห็นไหมเห็นเส้นลางๆไหม ตรงฐานนี่เห็นเลยไหมอันนี้อันนี้คมชัดมากอันนี้คมมากอันนี้ได้คมมากนะครับ ปกติมันจะขึ้นกับพระสวยๆนะแต่อันนี้ก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งเขาบอกว่าองค์นี้ถ้าไม่หักก็สิบห้าล้านนะครับ สิบห้าล้านอ่าเห็นไหม นี่คือ เนื้อ เอ จริงๆนะ เอ จริงๆนะครับ เอกจริงๆนะครับ อ่าเห็นไหมซอกแขนลึกนะครับแล้วพระองค์นี้ไม่ซ้อพิมพ์นะ พระองค์นี้ไม่ซ้อพิมพ์เลยนะครับไม่ซ้อพิมพ์เลย อ่าเป็นแบบโอ้โหเดิมๆจริงๆใช้เดิมๆนะครับอ่ะมาดูหลังครับ พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จนะครับหลังนะครับ แอนได้ตรงได้นะครับแต่ส่วนมากจะแอนแอนอย่างนี้ แอนก็ได้นะตรงก็ได้เพราะว่ามันอยู่ตอนที่เนื้อมันหมาดๆเนี่ยเวลาออกจากพิมพ์เนี่ยนะครับมันก็จะมีการแอนอาการธรรมดานะครับเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของการเอาออกนะครับอ่ะ ดูมวลสารเห็นไหม อันนี้วัดระฆังเนี่ยถ้าขอบปีๆนะครับหดตัวแบบนี้เนี่ย โอกาสแท้เนี่ยสูงเลยนะครับ โอกาสแท้สูงเลยนะครับนี่ขนาดพระมีหักซ่อมนะครับ โอ้โหดูลักเลย นี่พระบอกพระมีลักนะเห็นไหม เนี่ยรอยปีๆพวกนี้นะครับ อ่ารอยปีๆพวกนี้ นะครับหยิบมาถ้าเป็นอย่างนี้นี่แท้เลยนะ เออ นะครับ อ่า อ่าเห็นไหมครับนี่คือมวลสารหลักๆนะครับอันนี้มีซ่อมอ่ะดูข้าง ขอบตัดสมเด็จนี่สำคัญนะครับอ่าเห็นไหมครับ มีรอยแยกเห็นไหมเป็นรูนะครับเป็นรูแยก มีรอยปีตรงขอบนะครับ อ่าเนี่ย เห็นไหมครับ <coughs> เนื้อนี่ เนื้อนี่เอเลยนะแล้วสมสมเด็จเนี่ยหลักสำคัญนะเวลาตัดนะต้องเป็นเหลี่ยมนะครับ ต้องเป็นเหลี่ยมนะไม่แบะออกนะอ่าแล้วเป็นพงๆยุ่ยๆอย่างนี้ได้นะครับแต่ต้องเป็นเหลี่ยม นะครับเป็นเหลี่ยมนะครับเห็นไหมตัดตรงเหลี่ยมอ่าตรงนี้เห็นชัดเลยนะครับเป็นรอยยุเป็นรอยคล้ายๆอ่ามันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน เขาเรียกว่ามัน อ่าหดตัวนะครับหดตัวนะครับหดตัว นะครับรอยหลุดหลุดว่าเนื้อมวลสารหลุดไปบ้างนะครับเพราะมันหดตัว นะครับ อ่า เนี่ยโอ้โห สุดยอดจริงนะ สมเด็จเนี่ยส่องยังไงก็มันนะ เวลาแค่สิบกว่านาทีเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถจะได้ละเอียดหมดนะเขาบอกว่าพระเนื้อมันเนื้อจัดเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกพระเนื้อจัดนะ นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่ นะพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ผมบอกเลยนะครับ องค์นี้เนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่หักนะองค์นี้เจ้าของได้เงินผมแน่นอนนะสิบห้าล้าน นะครับแต่ตอนนี้ก็ ก็หายไปเยอะนะต้องบอกว่าหายไปเยอะนะ หายไปเยอะนะครับแต่ก็องค์นี้เนี่ยต้องต้องบอกว่าผมผมชอบมากนะตอนนี้ยังไม่คิดขายนะต้องบอกก่อนนะยังไม่คิดจะขายนะตอนนี้คิดจะเก็บนะคิดจะเก็บไว้เพราะว่าพระเนี่ยหักแบบอย่างนี้หักดีมากนะครับหักคือหักผ่าตรงนี้ไปนะครับไม่โดนองค์พระนะครับแล้วก็พระสมเด็จแบบนี้ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ ไม่ได้เจอง่ายๆเพราะฉะนั้น ผมก็ยังขอเก็บไว้ก่อนนะ ขอเก็บไว้ก่อนอันนี้นะครับเดี๋ยวหาขายพระอย่างอื่นเอานะครับอันนี้ถูกใจจริงๆนะครับอันนี้ถูกใจจริงๆก็เป็นสุดยอดของพระเครื่องด้วยเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องนะครับอ่านี่คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เป็นที่สุดยอดปรารถนานะครับเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมทำเรื่องของสมเด็จวัดระฆังสมเด็จพระจันโตนะครับวัดระฆังมงคลวัดเกตนะครับสุดท้ายก็ท่านก็มาโปรดนะนะผมเชื่อเรื่องของแรงดึงดูดนะนะครับเพราะว่าเราทำอะไรให้ให้ท่านนะนะท่านก็มาโปรดเรานะครับท่านก็ นะครับมาเป็นสิริมงคลกับเรานะครับผมก็ ชอบมากนะครับองค์นี้ชอบมากต้องบอกเลยนะครับก็ถูกใจมากจริงๆนะครับอ่ะโอเค เห็นไหมครับบอกแล้วหยิบกล้องส่องพระของผมมีแต่ความรู้นะครับ ดูพระเป็นเล่นพระได้กับหยิบกล้องส่องพระท่านเป็นแน่นอนผมบอกเลยว่าถ้าท่านได้พระแบบที่ผมสอนท่านไปหรือรีวิวให้ท่านดูเหมือนแบบนี้ตำหนิแบบนี้ทุกอย่างเหมือนในนี้ท่านสามารถส่งมาที่ได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ ที โอ เอ็น อี แปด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  ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับส่งมาส่งรูปถ่ายชัดๆพร้อมเบอร์โทรติดต่อกลับถ้าผมสนใจพระท่านผมติดต่อกลับแน่นอนแต่ถ้าผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ติดต่อกลับแสดงว่าผมยังไม่สนใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด